ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะที่ปทุมธานีผู้หญิงคนนี้อายุ29ปีบอกว่าทนไม่ไหวแล้วอะค่ะอดีตสามีทำร้ายร่างกายเธอเป็นประจำจริงๆแล้วแต่งงานอยู่กินกันมาเป็น10กว่าปีนะ
ครับ
ตัดสินใจหย่าดีกว่าแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมวันหย่า
อืม
ทะเลาะกัน ผู้ชายคนนี้ทำร้ายร่างกายเธอจนเหมือนกับต้องแบบแบกเธอไปเซ็นใบหย่า
โอ้โฮ
เดี๋ยวดูเหตุการณ์นี้นะคะ
ให้หาย
แขนห้อยอยู่เลย
ไม่กลัวนะพวกมึงไงแม่บอกให้
เอ้ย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 ฟังพี่ก่อนหนุ่มเอาทีละเรื่อง ตรงเนี้ยถ้าตกลงกันจะมาหย่าแล้วนะ
มึงวนก่อนด้วย
อ่ะถ้าตกลงกันจะมาหย่าแล้วเนี่ย สรุป มันมีเรื่องข้อกฎหมาย และเรื่องลูกเนี่ยใครจะเป็นคนดูแล แล้วฝ่ายชายยอมไหม ถ้าเกิดว่าเด็กเนี่ยมันอยู่ในการดูแลของฝ่ายหญิง แต่เราก็ไม่ได้กักกันให้เขาไปหาพ่อลูกกันได้นะแต่การส่งเสียเนี่ย ถ้าเกิดฝ่ายหญิง
ไม่ส่งไม่ส่ง
ไม่ส่งไม่เอาไม่เรียกร้อง
พ่อแม่พ่อใหม่มาส่ง
อ่ะและทีนี้ เราตกลง
ปืนผมว่าพี่
ถ้าเกิดจบเรื่องเอกสารเนี่ยได้ มันก็หย่ากันได้
ก็น้องเราเซ็นอยู่
อ่ะถ้างั้นไป
คือนางสาวกุ้งนางอายุ29ปีนะคะเธอบอกว่าคบกับในแบงค์มา14 ปี
เอ้ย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 ฟังพี่ก่อนหนุ่มทีละเรื่อง
มีลูกด้วยกัน 3คนเป็นลูกชาย
ตรงเนี้ยถ้าตกลงกันจะมาหย่าแล้วนะ
แต่จดทะเบียนสมรส7ปีที่แล้วแต่จริงๆแล้วคบหากัน14ปี
มันมีเรื่องข้อกฎหมาย
ทนทุกข์ทรมานกับในแบงค์คนนี้เพราะเมาตลอดเลยทำร้ายร่างกายเธอตลอดนอกใจเธอด้วยให้อภัยก็หลายครั้งหลายหน3เดือนก่อนตัดสินใจหอบลูกหาที่อยู่ใหม่สักพักหนึ่งในแบงก์ก็เปิดตัวมีผู้หญิงใหม่ใน Facebook เธอก็ส่งข้อความไปหาผู้หญิงใหม่ของแบงค์เพื่อนัดแบงค์มาเซ็นใบหย่า23 เมษายนเพราะเดือนที่แล้วก็นัดหย่ากันแต่แบงค์ไม่ยอมมาทีนี้ทะเลาะกันก่อนหย่าแบงค์ด่าเธอว่าเป็นผู้หญิงไม่ดีเธอก็เลยสวนกลับไปว่าแบงค์เป็นคนแขนพิการ
อืม
เพราะว่าแบงค์เขาแขนข้างหนึ่งเหมือนกับใช้งานไม่ได้เขาประสบอุบัติเหตุอะไรแบบนี้ค่ะสุดท้ายเธอบอกว่าถูกแบงค์เตะ
ครับ
ต่อหน้าเจ้าหน้าที่ ก็จะแจ้งความข้อหาทำร้ายร่างกาย แล้วก็เหมือนกับถูกขู่ด้วยอะค่ะว่าถึงแม้จะเซ็นใบหย่าแล้วแต่จะไม่จบแค่นี้เธอก็เลยกลัวว่าจะไปส่งผลกับลูกๆกลัวจะไปดักรอลูกหน้าโรงเรียนหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
เขาด่าหนูว่าแบบดูถูกหนูว่าแบบ อะไรอย่างเงี้ย สกปรกเน่าสวยแต่รูปจูบไม่หอมเถียงเขากลับแบบมึงก็ร่างกายพิการแขนใช้ไม่ได้ข้างนึงใครก็จะเอามึงอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าพอเขาไปเจอหนูที่อำเภอเหมือนเขาแค้นคำนี้ที่หนูว่าเขาพิการเขาก็เลยเตะเจ้าหน้าที่จับแยกเลยแล้วก็ไม่ได้คุยอะไรกันเลยก็คือต่างคนต่างเซ็น
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็พยายามจะคุยกับแบงค์นะคะคือแบงค์เขาบอกทีมข่าวว่าเขาต้องไปกระตุ้นไฟฟ้ารักษาแขนเขาที่ประสบอุบัติเหตุขอให้ข้อมูลทางโทรศัพท์ได้ไหม ก็เลยคุยกันกับทีมข่าวผ่านโทรศัพท์เขาบอกว่าตัวกุ้งนาง นัดหย่าตอนเช้าแต่กุ้งนางมาบ่ายโมง เขารอตั้งแต่เช้ากุ้งนางอ้างว่าติดธุระ เลยตัดสินใจกลับก่อน แต่กุ้งนางโทรตามแล้วใช้คำพูดยั่วโมโห พอเจอหน้ากันเลยทะเลาะกันเก็บอารมณ์ไม่อยู่ยืนยันว่าหลังจากเลิกกัน กุ้งนางนั่นแหละ ระรานส่งข้อความไปก่อกวนผู้หญิงใหม่ที่เขาคบ ที่ผ่านมายอมรับ ว่าก็มีส่วนผิดแต่ไม่เคยขู่ไม่เคยทำร้ายต่างคนต่างอยู่สิถ้าจะแจ้งความอะไรก็ไม่เป็นไรเป็นสิทธิ์ของกุ้งนางเขา
มันหลายๆเรื่องนะผม
อืม
กดดันผมบีบผมพอเถียงหน่อยก็เริ่มไม่พอใจหาคนเดียวมันเหนื่อย
อืม
แต่ที่ผมหา มันก็ว่ากันไปว่ากันมามันก็ไม่จบอยู่ดีครับต่างคนต่างอยู่เลยผมไม่ยุ่งแล้ว
ทีมข่าวก็เลยไปที่ว่าการอำเภอเมืองปทุมธานีนะคะไปคุยกับเจ้าหน้าที่นิดนึงว่าวันนั้นมันเกิดเหตุการณ์อะไรยังไงขึ้นบ้างได้เจอกับนางวิพรแววศรีผ่องเป็นนายอำเภอนะคะก็พาไปดูจุดที่มันเกิดเรื่องเกิดราวนี่ในห้องทะเบียนแบบนี้ค่ะ นางสาวจิตวลัยพุ่มโกศลปลัดอำเภอก็อยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่า เรียกอส.มาเชิญทั้งคู่ออกไปคุยกันด้านนอก ขอค้นตัวค้นกระเป๋าของฝ่ายชายด้วยนะเพราะท่าทีดูน่าสงสัยแต่ก็ไม่ได้เจอสิ่งผิดกฎหมายไม่ได้เจออาวุธอะไร ที่ผ่านมา ประจำเลยที่มาเซ็นใบหย่าแล้วทะเลาะกันต่อหน้าเจ้าหน้าที่ วันเซ็นใบหย่ายังมาเถียงกันต่อหน้าเจ้าหน้าที่หลายคู่เป็นเรื่องปกติไอ้ที่มาเถียงมาด่ากันแต่ เหตุการณ์นี้ครั้งแรก ที่ทำร้ายร่างกายกันในวันเซ็นใบหย่าต่อหน้าเจ้าหน้าที่ค่ะ
คือเขาจะหันหน้าออกมาทางนี้ค่ะเราก็จะเห็นว่าเขาคุยกันแล้วเขาก็ปุ๊บอะไรเงี้ยค่ะก็ให้ทางอสก็ไปคุยไปตรวจอาวุธก่อนว่าเพราะว่าเกิดมีอาวุธมาเราก็จะอันตรายค่ะก็เลยไปคุยกันนะคะ ค่ะก็ช่วยกันคุยอสก็ช่วยกันกล่อมดูแล ไม่ได้ทำอะไรก็กล่อม
อ้าวทีนี้ทีมข่าวของเราไม่หยุดเพียงแค่นี้นะคะไปต่อไปที่ห้องเช่าที่คู่นี้เขาเคยอยู่ด้วยกันไปคุยกับเพื่อนบ้านนะคะเพื่อนบ้านบอกว่าอ๋อแบงค์ยังอยู่นะ แต่กุ้งนางอ่ะเธอย้ายออกไปแล้ว ลูกๆทั้ง3คนอยู่กับแม่ของกุ้งนางซึ่งเช่าห้องอยู่ตึกเดียวกันกับแบงค์แต่คนละชั้น บางวันแบงค์ก็จูงมือลูกไปซื้อขนม กุ้งนางก็เข้ามานอนเล่นกับลูกบ้างบางวัน แบงค์เขาก็ไม่ได้มาก่อกวนอะไรตอนทั้งคู่ทะเลาะกันก็เห็นว่าทะเลาะกันบ้างตามประสาผัวเมียเคยเรียกตำรวจมาเคลียร์ก็ดีกันเดี๋ยวทะเลาะเดี๋ยวดีกันอยู่แบบเนี้ย เพื่อนบ้านบอกว่าเคยไปช่วยเคยไปห้ามสุดท้ายคุณผู้ชมเดาไม่ผิดใช่ไหมคะว่าไปช่วยไปห้ามผัวเมียตีกันทะเลาะกันแล้วเป็นยังไงเพื่อนบ้านบอกว่าสุดท้ายคนห้ามกลายเป็นหมา เพราะว่าสุดท้ายเอาเขาตีกันเขาก็ไปดีกันไปรักกันอะไรแบบเนี้ย ส่วนตัวแบงค์เนี่ยเขาก็ขี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างหาเลี้ยงครอบครัวทางฝ่ายผู้หญิงก็ไม่ได้หาเงินอยู่ฝ่ายเดียวนะเขาก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันสุดท้ายก็เลยไม่รู้ยังไงเพราะฝ่ายหญิงกุ้งนางเนี่ยเขามาร้องสื่อใช่ไหมเขามาบอกว่าเขากลัวกลัวจะโดนระรานต่อกลัวจะไม่ปลอดภัยแต่ข้อมูลจากสองฝ่ายมันก็ยังไม่ตรงกันซะทีเดียวนะคะเดี๋ยวก็ฝากเจ้าหน้าที่ช่วยดูให้หน่อยก็แล้วกัน
ครับ ใช่ครับ